สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรีวิว feature นะครับ feature ของ eFootball Mobile 2024 นะครับ วันนี้ก็จะมาใน feature ของ Liverpool FC ครับ ก็คัดมา เราสู่กันฟังนะครับ 3 สัก 3-4 ตัวนะครับ ก็ขออนุญาตไม่เอามาทุกตัวแล้วกันนะครับ อย่างเช่นอาริซงเบเกอร์นะครับ มาบ่อยแล้วนะครับ ไม่เอามาแล้วกันนะครับ อ่ะ วันนี้เรามาเริ่มตัวแรกกับเตียโกโจตานะครับ ตำแหน่งมาเป็น CF นะครับ เป็นหน้าเป้าหน้าเป้านะครับ เป็นหน้าเป้านะครับ ค่าพลัง overall นะครับ เมื่อเวลตันอยู่ที่ 96 นะครับ ตำแหน่งที่เล่นได้ก็มี CF นะครับ แล้วก็ MF ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นหน้าซ้ายก็ได้นะครับ แต่ค่าพลังก็จะลดลงไปนะครับผม ไม่เหมือนกับตัวที่เอามาเปรียบเทียบนะครับ ตัวที่มาเปรียบเทียบตำแหน่งจะเป็น LWF นะครับ เป็นหน้าซ้ายนะครับ เล่น CF ก็ได้นะครับ เล่น MF ก็ได้นะครับ เล่น CF กับเล่น MF ค่าพลังจะสูงกว่าที่ไปยืนเป็น LWF นะครับ ค่าพลังเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ด้านเกมรุกนะครับ attacking นะครับ offensive awareness นะครับ ตัวเราจะพูดแต่ตัวใหม่เลยแล้วกันนะครับ ตัวที่เพิ่งแจกนะครับ ก็เป็น 89 นะครับ ความสามารถในการเล่นเกมรุกนะครับ การเลี้ยงบอล การครองบอลนะครับ 81 นะครับ dribbling 80 นะครับ การบังบอล 83 โอ้รู้สึกจะด้อยกว่านะครับ ด้อยกว่าตัว Player of the Week นะครับ จ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวไม่ค่อยดีนะครับ Finishing ก็เท่ากันนะครับ Heading น้อยกว่านะครับ Set Piece นะครับ Set Piece บ่ได้บ่ได้นะครับ Set Piece สูสีครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ Set Piece สูสีถูกแล้วครับ ไม่ได้ดีนะครับ ลูกเคิร์ฟมีนะครับ มาดูด้านเกมรับนะครับ เกมรับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่พูดถึงอย่างอื่นเลยแล้วกัน เกมรับดูแค่ aggression แล้วกัน การมีส่วนร่วมกับเกมนะครับ 72 กับ 80 นะครับ เออ ลืมพูด สไตล์การเล่นของโจต้านะครับ เป็น Dummy Runner ครับ หรือ Dummy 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 <laughs> ตัวหลอกนะครับ ตัวหลอกตัวดึงตัวประกบนะครับ เหมือนกับที่บ้านเราอะไรนะ dummy dummy เออหลอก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 ครับหลอกหลอก ครับ มาเรื่องของ กายภาพนะครับ speed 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 โอ้ speed 83 นะครับ acceleration 92 โอ้ดีดี92นะครับ เหนือกว่าตัวเก่านะครับ kick power เสมอกันครับ 83 jumping น้อยกว่าครับ 79 กับ 83 นะครับ physical contact โหตายแล้วมีน้อยจังเลย 69 73 balance 90 balance สูงกว่านะครับ stamina เท่ากันนะครับ เท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ใช้บ้างเป็นครั้งคราวนะครับ แล้วก็ ความแม่นยำอยู่ในระดับ very high นะครับ very high นะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับคนแรกนะครับเตียโกโจตานะครับ ต่อมาคนที่ 2 มาเลยครับ นักเตะใหม่ครับ อย่าง แม็กอลิสเตอร์ที่ย้ายมาจากไบรตันนะครับ ตำแหน่งเป็น CMF นะครับ เล่น CMF เล่น A CMF อ๋อ เล่น AMF ก็ได้นะครับ โทษทีครับ เมื่อกี้โจต้าเป็น SF นะครับ เป็นหน้าต่ำนะครับ โทษทีขออภัยนะครับ พอดีผมสับสนตำแหน่ง สามอันนี้จะเป็น กองกลางครับ กลางรุก กองกลางเป็น playmaker เป็น กองกลางแล้วกองกลางตัวรับนะครับ โทษทีครับผมอ๋อมาดูแม็กอลิสเตอร์ต่อดีกว่าครับแม็กอลิสเตอร์มาในตำแหน่ง CMF ครับ ค่า overall อยู่ที่ 94 นะครับ ตัวที่เปรียบเทียบเป็นของไบรตันนะครับ ค่า overall 94 เท่ากันนะครับ แต่มาดูความแตกต่างนะครับ ต่างกันไม่เยอะครับ ความสามารถด้านเกมรุกนะครับ 79 กับ 80 ไม่ต่างครับ ball control 84 เสมอกันครับ dribbling เสมอกันครับ 84 บังบอล tight possession 85 เท่ากัน โอ้โห low pass tight possession นี่มันตัวเดิมเลยนี่นะ <laughs> ตัวเดิมเลยครับ การเล่นเกมรับนะครับ defensive awareness นะครับ 70 นะครับ defensive engagement 75 นะครับ ก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับengagement ก็จะเป็นเวลาเขาคู่ต่อสู้เขาจะยิงหรือจะส่งอะไรเงี้ย ก็จะมีการ ยกขาบังยกขาตัดบอลนะครับ ในจังหวะนั้นนะครับก็คือเอาง่ายๆการมีส่วนร่วมในเกมรับนั่นแหละครับ การมีส่วนร่วมในเกมรับนะครับ ถ้าเป็น defensive awareness ก็เป็นการอ่านเกมในเรื่องของเกมรับนะครับ ส่วน aggression ก็เป็นการมีส่วนร่วมกับทีมนะครับ หรือถ้าพูดให้เข้าใจก็คือเป็นการวิ่งบีบวิ่ง ช่วยเพื่อนนะครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ต่อมามาดูเรื่องของกายภาพนะครับ ร่างกายก็ speed จะ drop ลงจากตัวก่อนหน้านี้ครับ เป็น 79 ครับ acceleration เป็น 75 นะครับ kick power น้อยลงนะครับ jump เสมอกัน physical contact เสมอกัน balance น้อยลงนะครับ stamina ก็ ไม่ค่อยต่างครับ แต่จะต่างก็แค่ สีเสื้อ <laughs> อ๋อสไตล์การเล่นเป็นกองกลางแบบ box to box สายอึดตึกทนครับ วิ่งยาวๆ ยันท้ายเกมครับ เท้าข้างไม่ถนัดก็ไม่ค่อยแรลลี่เลยนะครับ นี่ไม่ใช้แทบจะไม่ใช้นะครับ แรลลี่ความแม่นยำอยู่ในระดับ high นะครับผม ต่อมาไปดูคนที่ 3 คักโป โคดี้กัตโปนะครับการ์ดโปนะครับ ตำแหน่งเป็น LWF นะครับ ค่าพลัง OR อยู่ที่ 94 ผมเปรียบเทียบกับตัวที่มาให้เราเปิดโดยใช้ดาวเปิดนะครับ ดาวเปิดนะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวนี้ 95 นะครับ เล่นได้หน้าเป้าก็ได้นะครับ ค่า OR ลดลงนะครับ หรือจะเล่นเป็นหน้าซ้ายก็ได้นะครับผม ค่าพลังต่างกันนิดหน่อย มาดูครับว่าต่างกันตรงไหนบ้างครับ offensive มาครับ offensive awareness เสมอกันครับผม การหาตำแหน่งนะครับ ในด้านเกมรุกนะครับ ball control นะครับ 83 dribbling การเลี้ยงบอล 7 87 กับ 90 นะครับ การบังบอล 83 82 จ่ายบอลสั้น จ่ายบอลยาว 79 77 นะครับ finishing น้อยลงนิดนึงครับ 80 heading 60 เท่าเดิมนะครับ ลูก set piece นะครับ ลูก set piece เล่นได้ครับ 77 กับ 79 นะครับ สูสีครับ ลูก curve ลูกโค้งนะครับ ความโค้งของลูกอยู่ที่ 78 นะครับ aggression ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต่างครับ 61 กับ 58 ก็คือไม่ค่อยลงมาช่วยไล่บอลเท่าไหร่ เป็นสายยืนค้ำอยู่ด้านหน้า อีกและลืมนะครับ โทษที สไตล์การเล่นเป็น prolific winger ก็คือเป็นปีกธรรมชาติครับ เกาะอยู่ด้านนอกตลอดนะครับ ไม่ cut เข้ามาด้านในนะครับ ไม่วิ่งตัดลายเข้ามาด้านในเพื่อที่จะมาทำหาตำแหน่งในการจบสกอร์นะครับ เป็นพวกห้อยโหนอยู่ริมเส้นอย่างเดียวนะครับ speed นะครับ 86 นะครับ ของเดิม 89 นะครับ acceleration 84 เท่ากันครับ kick power 85 กับ 84 นะครับ jump 85 physical contact 67 นะครับ balance 79 stamina 83 นะครับ ก็เหมือนเดิมไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับผม ต่อมาคนสุดท้ายที่เอามาเลยเป็นนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาครับ อ่านว่าอะไรหนอโซบอสไลแต่ผมได้ยินเขาอ่านว่าโซโบโซโลโซโบโซไล <laughs> ผมอ่านว่าเป็นโซบอสไลแล้วกันนะครับ เข้าใจง่ายดี ตำแหน่งมาเป็น AMF นะครับ สไตล์การเล่นเป็น Creative Playmaker นะครับ ค่า overall อยู่ที่ 94 ตัวที่เอามาเปรียบเทียบเป็นของทีมชาตินะครับ ค่าพลังอยู่ที่ 94 เท่ากัน แต่ตำแหน่งการยืนจะคนละตำแหน่งนะครับ ตัวที่เป็น Player of the Week นั้นจะเป็น LWF นะครับผม จะเป็นหน้าซ้ายส่วนตัวที่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลจะเป็น Midfield ตัวรุกนะครับ เป็นตัวสร้างสรรค์เกมครับ Creative Playmaker นะครับ เล่นได้ AMF ดีที่สุดนะครับ มาเล่น CF บอค่อยคือครับ เหลือแค่ 90 เองนะครับ อ๋อ นี่ไง ไปเล่นหน้าซ้ายก็ยังได้นะครับ ค่าพลัง overall ก็ไม่ได้ลดลงหน้าซ้ายหน้าขวา โอ้ ตัวนี้แจ๋วนะครับ เล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะครับ จากที่ดูในการตำแหน่งการยืนหน้าซ้ายหน้าขวาหน้าต่ำ Creative Playmaker MF ก็เล่นได้ LMF ก็เล่นได้ RMF ก็เล่นได้ โอ้โห ตัวนี้คุ้มครับ คุ้ม แต่ speed จะไม่อ๋อ speed ก็เยอะอยู่นะครับ มาดูด้านเกมรุกนะครับ ค่าพลังด้านเกมรุก อ่านเกม การหาตำแหน่งครับ 73 เลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ เหมือนกับพวกกองหน้าในบางทีมเลยนะครับ นี่ไม่ได้ top เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ โอ้ ball control นะครับ 92 เนี่ย dribbling โห นี่ตีนตะขอเลยนะครับ นี่ 92 87 เลยโหดูแข็งด้วย แข็งด้วย บังบอลได้ดีเลย 90 นะครับ จ่ายบอลสั้นบอลยาวดีนะครับ finishing ก็มีนะครับ 74 เลยครับ ลูก set piece ก็ดีนะครับ ความโค้งก็เยอะ เฮ้ย แจ๋วนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง มาดู aggression ก็ยังน้อยอยู่นะครับ ไม่ถึง 60 นะครับ กายภาพด้านร่างกายนะครับ speed 86 เลยนะครับ การออกตัว 81 นะครับ พลังความแรงนะครับ 91 นะครับ Physical Contact น้อย น้อยกว่าตัว Player of the Week นะครับ 67 เอง Balance 77 Stamina 78 การใช้เท้าข้างไม่ถนัดคือใช้บ้างเป็นครั้งคราวนะครับ ความแม่นยำอยู่ในระดับ very high ไม่ใช่ very high โทษทีครับ ก็ในทั้งหมดที่ผมเอามานะ กับที่ผมดูผมว่าโซบอสไลนี่แหละ น่าจะคุ้มสุดนะโซบอสไลมันก็ที่เหลือที่ไม่ได้เอามาก็เป็นอีเลียดนะครับอีเลียด เอเลียดกับใครเนาะอีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้โทษทีครับ พอดีมันมาบ่อยผมก็เลยไม่ค่อยเอาเลยไม่ได้เอามาเปรียบเทียบนะครับ แล้วดูค่าพลังก็ไม่ต่างกัน ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม